กระบะกระบะถอย
โอ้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 ขาหลังมาแล้ว
ถอยถอยถอย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศตอน บ่ายสองบ่ายสอง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เดี๋ยวให้ดูดูนะคะ โอ้
เอา
พาจุ๊บแจงมา กินน้ำ
กินน้ำตอนบ่าย
น้ำตอนบ่าย ดูดินบนหลังของเธอ แล้วก็เอารถมาล้างนะคะ วันนี้เรามีหญ้า จะล้างรถนะคะ เขาจะขึ้นไปทำไมนั่นแจง หืม
เดี๋ยว
จะขึ้นด้วยบ่
ขึ้นเดี๋ยวรถคนอื่นไง
<laughs> อย่าเชียวนะ เธออย่าทิ้งน้ำหนักเชียวนะแจง
ถอย ตอนยา
เป็นการกินน้ำที่ จะขึ้นรถด้วยนะคะ สลับขาแล้ว
รู้สึกทำไมรถนี้มันเล็กๆไปอ่ะ
รถเราดูจิ๋วไปเลย
เออ จวก ไปไหนที่ต่อ
กินน้ำหรืออะไรน่ะ มันมันไม่ได้กลืนเลยนะ <laughs> เหมือนอมไว้เฉยๆ
มามาเช็ดมา
อ๋อโดนน้ำโดนน้ำรีบถอยเลยดูนะคะ
ลงไปแล้ว
พอโดนน้ำนี่รีบถอยเลย
ถอย ถอยถูไปเออ
โอ้โห เป็นการฉีดน้ำระยะไกลมากดูนะคะ ทุกคนค่ะ
ถูไป
ถ้าถ้าเราไม่มีปั๊มแรงดันนี่อาบให้แจงไม่ได้แน่นอนนะคะ มันไม่ถึงแจงแน่นอน
ถูไปก่อนแล้ว
อืม แล้วก็มาเล่นรถใหม่ จะขึ้นให้ได้เลยนะคะคันนี้ <laughs> โอ้โห ได้ยินเสียงอะไร
จกเดี๋ยวจกจก
<laughs>
จก ขันเล็กให้
ขัดเล็บด้วย
ถอยจก
<laughs>
ถอยถอยเธอจะสองขาเห้มือนเมื่อก่อนไม่ได้
โอ ขึ้นแล้วยกขาแล้ว
บริการขัดเล็บ
โอ้ <laughs> เขาคิดว่าเขาตัวเล็กๆนะคะ
ถอยไป
เอาเอาเอาลงยังไงทีนี้ เอา เอาลงยังไงทีนี้
เอ็น ถอย
ลงยังไงอะลงไม่ได้นะนั่น
โอ้แสดงเฉยๆ
แสดง อ่า
จะไปกวนจิ๊กซอว์นะ
<laughs> จิ๊กซอว์อยู่หน้ารถ
จิ๊กซอว์ เห็นพี่แจงไหมจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์อยู่หน้ารถนะ
บอกพี่แจง
จิ๊กซอว์ขับรถอยู่
มามาเฮ้ย
มา ไปไหนอีกนั่น
เฮ้ย
ไม่ได้ขึ้นรถก็เดินหนีไปเลยนะคะ
มา
เดินวนก่อน เดินวนก่อน
เราไม่ไปไหนหรอกเราอยู่แต่บนรถนี่แหละ
เดินสำรวจ สำรวจก่อนนะคะ ดูดิน ดินยังไม่ลงจากหลังเธอเลยแจง เดี๋ยวหนูขึ้นมาให้พ่ออาบให้ก็ได้ <laughs> คันนี้ยังขึ้นไม่ได้เดี๋ยวค่อยขึ้นอีกคันหนึ่งแจง
เดี๋ยวรอกันอีกคันหนึ่ง
โอ้ดูดิน <laughs> ดูดินกระเด็นออกมา โอ้โหเดี๋ยวเปียกเรา <laughs> อ้าวอ้าวติดแล้วนั่นติดขาติดแล้วนั่น
เขาเรียกว่าไมเทครุ่นช้างเหยียบ
คันนี้แจงเหยียบบ่อยแล้วนะคะคันนี้ทนจริงๆ <laughs> นี่นะคะมันต้องอาบน้ำแบบนี้นะคะ
เขาเรียกว่า อ่าถอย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 พี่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 
แต่
ถอยถอยถอย
<laughs>
ขึ้นแค่สองขาก็พอได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ คือขึ้นก็ยากนะคะแต่ก็ขึ้น
เผลอไม่ได้ อย่างนี้เที่ยวแล้วไง
ถ้าแจงขึ้น <laughs> ถ้าแจงขึ้นรถคันนี้แล้วแบบ <laughs> โคตรฮาเลย จะตลกมากนะคะ
โทรไปแล้ว
แล้วแบบยืนอยู่หลังกระบะนะ <laughs> อ่า อาบน้ำนะคะอาบน้ำอาบแต่พอเปียกพอนะไม่เน้นสะอาด อ่าล้างรถต่อจากคราบดินบนหลังแจงนะคะ <laughs> เอา
ไอไอ
<laughs> บรรทุกหนักนะคะคันนี้บรรทุกหนัก รถบรรทุก
เออ
<laughs>
ชอบ บอกพี่แจงอย่าขึ้นมา
ชิกชอยอยู่หน้ารถ <laughs>
พี่ก็บอกพี่แจงอย่าขึ้นมาพี่ชอบอก บอกพี่แจงก่อนเร็ว ถอย
รถเราก็โยกไปโยกมา ถอยนี่คือถอยของแจงนะคะ
ถอยถอย ถอย ถอย
<laughs>
บายบายเร็ว เออ กระบะกระบะถอย
โอ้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 ขาหลังมาแล้ว
ถอยถอยถอย
<laughs> เอ็งคิดว่าเองตัวนิดเดียวเหรอฮะ
ยางนี้รับได้ประมาณสามตันมั้ง ไม่กล้าพาขึ้น เฮ้ย
เอาขนายไปงัดอีกแล้วนะ
นายน้อยๆจะมาปังงัดทำไมเนี่ยถอย
เดี๋ยวมันจะหักนะแจง
โทรไปแล้ว
เป็นยังไง อ่ะ เอาไปเก็บแล้วนะคะ <laughs> ต้องใช้คำว่าเอาไปเก็บนะคะ แล้วดูวิ่ง ควานแจ็คเรียกพี่เพนนะคะ แค่เรียกเฉยๆนั่นน่ะ ดูดูวิ่งไปจองพี่เพนไว้แล้ว วิ่งไปขวางวิ่งไปขวางนะคะ ไม่ให้พ่อเข้าใกล้ ป่าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรียกไม่มาด้วย <laughs> มึนมึนมึนทำมึน ดูดูไม้เรียวดูไม้เรียวควานแจ็ค ไม้เรียวควานแจ็ค <laughs> โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ